ทีมเราจะไปเก็บบอนแถวไหนกันหรอ
บอนเนี่ยจะอยู่แถวชุ่มน้ำนะแถวนั้นอ่ะจะมีบอนเยอะมาก
เนี่ยต้นนี้ก็ได้ เฮ้ยดูสิ มีประกาศแข่งทำอาหารด้วยแหละ
ไหนไหนไหน
เนี่ยดูสิ คิดเหมือนกันไหม B1
เราจะเอานางหวานไปแข่งกัน
ของเขามีไข่เจียวไงทีม
เขามีไข่ดาว
ลองเอาแกงบอนนะ
ข้าวเถอะ ขอชิมแกงบอนได้ไหมทีม
เอาสิ
เราชิมด้วยสิ
มาชิมก่อนเขาตักก่อน
ได้ได้
ทีม อร่อยจังเลย แกงบอน
อืมอร่อย
เนี่ยเขาเรียกว่าแกงนางหวานหรือว่าแกงบอนนั่นแหละเป็นแกงโบราณ หากินยากแล้วนะเพราะว่ามันทำยากมาก
โห มันทำยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ถ้าเป็นคนที่ทำไม่เป็นอ่ะนะมันคังคาเยอะมากเลยแหละแต่ถ้าเป็นคนที่ทำเป็นอ่ะ อร่อยมาก
มันก็ดูเหมือนผักทั่วๆไปไม่คิดว่ามันทำยากขนาดนี้เลยนะ
งั้นทีมทำเป็นใช่ไหมล่ะไปสอนพวกเราทำหน่อยสิ
งั้นวันอาทิตย์เนี่ยมาบ้านแล้วนะเราจะสอนทำ
ทีมเราจะไปเก็บบอนแถวไหนกันหรอ
บอนเนี่ยจะอยู่แถวชุ่มน้ำนะแถวนั้นอ่ะจะมีบอนเยอะมาก
โอ้ยอีกไกลไหมอ่ะ
ไม่ไกลหรอกตามเรามาเลย แม่แกงนางหวานทำยังไงอ่ะ
หนูก็ปอกเปลือกต้นนางหวาน ใส่ถุงมือด้วยนะเดี๋ยวคันเอา
แล้วไงต่อแม่
แล้วก็เตรียมเครื่องพริกแกงเผ็ด พวกหอมแดงกระชายตะไคร้กะปิผิวมะกรูดเกลือกระเทียมแล้วก็พริกแดง
พริกแดงที่ยาวๆเหรอ
ใช่ใช่อันนั้นแหละแล้วก็เอามาตำเลย
อ่าไงต่อแม่
แล้วก็ไปตั้งน้ำพอน้ำเดือดหนูก็ใส่นางหวานลงไปเลย
ใส่เยอะไหมอ่ะ
ใส่หมดนั่นแหละ ต่อไปก็ใส่กะทิ พอกะทิแตกมันแล้วหนูก็ใส่พริกแกงลงไป
อ่าไงต่อแม่
ผัดพริกแกงกับกะทิให้สุก แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลย พอหมูสุกหนูก็ใส่กะทิลงไปอีกรอบ แล้วก็ใส่นางหวานลงไป แล้วก็ปรุงรสให้ออกเปรี้ยวหวานเค็ม แล้วก็โรยใบมะกรูดเท่านี้ก็เสร็จแล้วลูก
เอาสิกินเลยเอาไป
กินเลยนะ
อืม ตักสิ
อืมอร่อยจังเลย
กินเยอะๆนะ
อืมอร่อยจริงด้วย ฝีมือพวกเราก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
รสชาติดีเลยแหละ